ทำสี่สิ่งนี้เมื่อเจอลูกค้าบอกสินค้าของคุณแพงเกินไป ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาจากประสบการณ์การขายที่อยู่ในแวดวงงานขายนะคะ หลายครั้งในวันที่ศศิเองก็ยังไม่ได้พัฒนาในเรื่องของทักษะการขายให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของด้านงานขายด้านการปิดการขายนะคะ เคยเจอบ่อยครั้งว่าเวลาที่เรานำเสนอลูกค้าเนี่ย present ไปหมดเรียบร้อยแล้ว 1 2 3 4 5 แล้ว แต่ลูกค้าตอบกลับมาคำเดียวว่า สินค้าของคุณแพงเกินไป หงายเงิบไหมที่รักหงายเงิบหัวใจมันหล่นไปอยู่ตะตุ่มรู้แล้วว่าโอ้ฉันคงปิดการขายไม่ได้ละเพราะว่าอะไรลูกค้าปฏิเสธฉันมาเรียบร้อยแล้วนี่ ใครเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วเป็นแบบที่โค้ชศศิเคยเป็นบ้าง สารภาพมาเดี๋ยวนี้ แต่ในวันนี้ค่ะโค้ชศศิมาบอกถึง4วิธีที่คุณจะสามารถรับมือกับลูกค้าที่มีปัญหาในเรื่องของราคา สิ่งแรกเลยวิธีแรกเลยในวันที่คุณกำลัง present ลูกค้าแล้วเจอลูกค้าบอกว่าสินค้าของคุณแพงเกินไป สิ่งที่คุณควรทำนั่นก็คือการที่คุณต้องยังที่จะยิ้มได้ ยิ้มอย่างพิมพ์ใจด้วยนะคะหมายความว่าคือคุณไม่หวาดหวั่นต่อสถานการณ์ไม่ว่าลูกค้าจะปฏิเสธมาแบบไหนด้วยคำพูดใดๆก็ตาม คุณควร ตอบด้วยคำถามนี้ว่า คุณคงมีเหตุผลอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ เมื่อลูกค้าบอกว่าสินค้าของคุณราคาแพงเกินไป คุณตอบด้วยคำถามที่ว่าคุณคงมีเหตุผลอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ การตั้งคำถาม คนที่ตั้งคำถามคือผู้คุมเกมค่ะที่รัก เมื่อไหร่ที่คุณเรียนรู้ที่จะตั้งคำถามเพื่อให้ได้คำตอบที่คุณต้องการคุณจะเป็นผู้คุมเกม แล้วสถานการณ์หลังจากที่คุณตั้งคำถามไปเรียบร้อยแล้วสิ่งที่กระทำต่อจากนั้นก็คือการที่คุณต้องเว้นระยะ แล้ว เงียบ ความเงียบจะชนะทุกสิ่ง ใครพูดก่อนคนนั้นแพ้ จำไว้ว่าเงียบไว้ก่อนพ่อสอนไว้นะคะเงียบเพื่อที่จะรอคอยคำตอบจากลูกค้าค่ะ ในข้อดีของการเงียบเนี่ย คือสถานการณ์ที่ใช้วิธีการเงียบมันดีกว่าที่คุณจะถาโถมลูกค้าด้วยรายละเอียดข้อมูลของสินค้าวิธีการผลิต ผลิตจากสิ่งไหนอะไรยังไงโน่นนั่นนี่คือ ลูกค้าจะรู้สึกว่ามันเยอะไป แล้วคุณจะไม่สามารถปิดการขายได้ แต่สิ่งที่คุณควรทำนั่นก็คือ เงียบและรอคอยคำตอบอย่างใจเย็น แล้วในสถานการณ์ต่อไปเมื่อไหร่ที่คุณมีโอกาสได้ตั้งคำถาม คุณก็ต้องใช้กลยุทธ์นี้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือการที่คุณเว้นระยะหลังจากตั้งคำถามแล้ว แล้วก็เงียบ รอคอยคำตอบอย่างใจเย็น แล้วคุณจะเป็นผู้ชนะค่ะ แบบที่2นะคะ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ที่ลูกค้าบอก โอ๊ย ฉันคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก ฉันไม่มีเงิน ฉันไม่มีปัญญาซื้อ ควรทำแบบไหนดี คุณจะรับมือกับสถานการณ์ที่ลูกค้าบอกว่า โอ๊ย ฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอก ฉันไม่มีเงินหรอก สิ่งที่คุณควรทำและวิธีการที่คุณจะรับมือกับลูกค้าประเภทนี้ นั่นก็คือการที่คุณตั้งคำถาม ที่ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะคะ ทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้นล่ะคะ คำถามนี้จริงๆอาจจะไม่ได้คำตอบจากลูกค้าโดยตรง แต่ประโยชน์ที่คุณจะได้รับจากการตั้งคำถามนี้มีอยู่2หลักใหญ่ๆเลย ที่คุณจะได้รับ นั่นก็คือการที่คุณจะได้เป็นผู้คุมสถานการณ์บนเส้นทางการสนทนา แล้วนำพาลูกค้าไปตามรูปเกมที่คุณวางเกมไว้สู่เส้นชัยชนะต่างหากล่ะ มันคือความสำคัญในการตั้งคำถามนี้ และประโยชน์ข้อที่2นั้นก็คือการที่คุณจะได้รู้คำตอบหรือเหตุผลที่ชัดเจนจากลูกค้าว่าทำไมเขาถึงลังเลที่จะซื้อ พอจะนึกภาพออกไหม เมื่อไหร่ที่เราเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของราคานะที่รักจำไว้เลยกฎเหล็กเลยในเรื่องของการที่คุณเข้าไปอยู่ในสถานการณ์เรื่องราคาจำไว้ว่าใครบอกราคาก่อนคนนั้นแพ้ ใครบอกราคาก่อนคนนั้นแพ้ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่คุณกำลังขายสินค้าคุณกำลัง present 1 2 3 4โน่นนั่นนี่แต่ ลูกค้าคะยั้นคะยอที่จะถามราคาคุณเคยเจอไหมอ่ะลองนึกย้อนกลับไปในสถานการณ์ที่ลูกค้าทักมาหาหรือโทรมาหาสอบถามเรื่องราคาค่ะคุณรีบบอกคิดว่าโอ้ลูกค้าโทรมาถามแล้วดีใจจังเลยบอกไปเลยค่ะบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่คะ2.9 ล้านค่ะที่ดินแปลงนี้ราคาเท่าไหร่คะอ๋อไร่ละ1.5 ล้านค่ะต่อไปปุ๊บเป็นไงจ๊ะสถานการณ์ เงียบสงัด นี่คือ ความสำคัญของกฎเหล็กแห่งเรื่องราคา ใครบอกราคาก่อนคนนั้นแพ้ จงดึงเชงให้นานที่สุด อย่าเพิ่งพูดเรื่องของราคา ดึงไว้ให้นานที่สุดเพื่อที่จะอะไรคะ ในการที่เมื่อไหร่ที่ลูกค้าเขายังไม่ได้อินกับสินค้าหรือบริการของคุณ ยังไม่ได้กระจ่างใจถึง ยังไม่ได้เข้าใจถึงแก่นแท้ถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับจากสินค้าหรือบริการของคุณ เขายังไม่ได้อยากมากพอจนถึงแบบฉันต้องซื้อแล้วฉันต้องซื้อแล้ว ทำยังไงก็ได้ให้ดึงชิงในเรื่องของการบอกราคาให้นานที่สุด ต่อให้ลูกค้าจะดื้อดึงแค่ไหน สิ่งหนึ่งที่คุณต้องบอกเขาบอกว่า ศศิจะบอกเรื่องของราคาให้คุณทราบอย่างแน่นอนค่ะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาต ก่อนที่ศศิจะบอกราคาที่คู่ควรที่ดีที่สุด ดีลที่ดีที่สุดให้แก่คุณลูกค้า ขออนุญาตสอบถามถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ปัจจุบันของคุณหน่อย สัก 2-3 คำถาม พอจะได้นะคะ ให้เราได้รู้ถึงสถานการณ์จากลูกค้าก่อน เชื่อว่าประโยคนี้เมื่อเราพูดกับลูกค้า ลูกค้าเขายินดีที่จะไปต่อกับเราค่ะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราได้เอ่ยประโยคแบบนี้ไปนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับราคาที่คู่ควรที่ดีที่สุดแน่นอนค่ะ หลังจากที่ศศิได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของคุณลูกค้านะคะ เพื่อที่ได้จัดสรรในเรื่องของราคาที่คู่ควรดีลที่ดีที่สุดให้แก่คุณลูกค้านะคะ ต่อให้เราจะเจอลูกค้าที่ดื้อดึงอยากจะทราบมากขนาดไหนก็ตามในเรื่องของราคา ประโยคเด็ด บอกไปเลยค่ะว่า ถ้าราคาที่คุณได้รับที่ศศิบอกไปแล้ว ถ้ามันไม่คู่ควรมันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ ยินดีให้คุณฟรีได้เลยค่ะ ประโยคเด็ดกลเม็ดเคล็ดลับสุดยอด เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าคะยั้นคะยออยากจะได้ในเรื่องของราคาจริงๆจังๆเราบอกไปเลยค่ะบอกว่าคุณลูกค้าจะได้รับราคาที่คู่ควรที่เหมาะสมอย่างแน่นอนแต่ถ้ามันไม่ตรงสเปคไม่ตรงความต้องการของคุณลูกค้ายินดีให้ลูกค้าใช้ฟรีเลยค่ะลูกค้าก็จะเอ๊ะ เฮ้ยจริงเหรอให้ใช้ฟรีเลยเหรอ ก็ถ้าในเมื่อสินค้าหรือบริการตรงนี้มันไม่ตรงสเปคมันไม่ตรงความต้องการของคุณลูกค้าคุณลูกค้าก็คงไม่ใช้สินค้านี้หรอกถูกต้องไหมคะ เออจริงสิก็มันไม่ใช่อ่ะก็มันไม่ใช่ความต้องการมันไม่ตรงสเปคแล้วคุณจะใช้ยังไงแล้วในเมื่อมันไม่ตรงความต้องการของคุณลูกค้าคุณลูกค้าก็ไม่ต้องใช้แล้วการที่ไม่ได้ใช้มันก็คือไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องจ่ายตังค์ ถูกต้องไหมคะ เห็นไหม พอเราพาลูกค้ามาตามลู่ทางที่เราวางเกมวางหมากไว้แล้ว ลูกค้าก็จะเดินตามเส้นทางที่เราวาง แล้วเขาก็เริ่มที่อยากจะรู้แล้วว่ามันคืออะไร ราคาเท่าไหร่แบบไหนยังไงมันต้องมีอะไรที่พิเศษแน่นอนเลยอ่ะ นำเสนอมา คุณอยากจะ ถามอะไร อยากรู้อะไรถามมา นั่นแหละค่ะ พอเข้าสู่ลูกเกมในการที่คุณวางเกมแล้ว คุณก็นัดแนะนำเสนอ present ในสิ่งคุณประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับว่าชีวิตเขาจะดีขึ้นแบบไหนอย่างไร นั่นแหละค่ะ ความสำคัญในการที่คุณดึงเชง เรื่องของการที่คุณจะบอกราคาก่อนที่คุณจะปิดการขาย ใครบอกราคาก่อนคนนั้นแพ้ จำกฎเหล็กนี้ไว้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ในวันที่ คุณเรียนรู้ คุณขายสินค้าอะไรก็ตามค่ะ สินค้าคุณจะเล็กจะใหญ่ใดๆก็ตามค่ะ จงมีความภาคภูมิใจในเรื่องของราคาที่คุณตั้งใจที่คุณตั้งไว้นะคะ คุณจงเชื่อมั่นในราคาที่คุณตั้งไว้ว่ามันคู่ควรว่ามันเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะนำเสนอและส่งมอบให้แก่ลูกค้า จงอย่าลืมที่จะบอกลูกค้าว่า นี่คือราคาที่คู่ควรที่พิเศษที่สุดที่คุณจะได้รับค่ะ ลูกค้าทุกคนจะมีราคาที่ตั้งไว้ในใจอยู่แล้ว ไม่ว่าเขาจะซื้อสินค้าอะไร เมื่อไหร่ที่คุณสามารถที่จะค้นหาตัวเลขนั้นว่าราคาที่เขาตั้งไว้ในใจอ่ะมันมีจำนวนเท่ากับหรือ ราคาสินค้าของเรามันมากกว่าที่เขาตั้งไว้ ถ้าสมมติอ่ะลูกค้าตั้งราคาไว้ที่ 500,000 ราคาสินค้าของคุณอยู่สัก 650,000 คุณจงแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าไอ้ที่เกินมา 150,000 เนี่ยมันมี ความคู่ควรหรือเหมาะสมอะไรที่ลูกค้าจะได้รับสินค้าที่วิเศษที่สุดที่เขาจะได้รับนี่คือดีลที่ดีที่สุดที่เหมาะสมที่คู่ควรที่เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดแล้วค่ะที่คุณลูกค้าตัดสินใจในครั้งนี้จะได้รับสินค้าและบริการที่วิเศษที่สุดค่ะ มันยอดเยี่ยมมันคู่ควรกับคุณลูกค้าดีที่สุดแล้วค่ะ อย่าลืมตอกย้ำให้เขารู้ว่าในการที่เขาตัดสินใจซื้อสินค้าตัวนี้ที่มันราคาสูงกว่าที่เขาตั้งไว้ในใจอ่ะมันคู่ควรมันวิเศษที่สุดมันมีคุณค่ามันเหมาะสมมากแค่ไหน อย่าลืมโชว์ในเรื่องของรีวิวหรือ testimonial ลูกค้าก่อนหน้านั้นด้วยว่าเขาใช้สินค้าหรือบริการของคุณไปแล้วชีวิตเขามีความสุขมากแค่ไหน อย่าลืม พอจะนึกภาพออกเนาะวันนี้นะคะ ราคาสินค้าของคุณจะสูงจะต่ำแค่ไหนอย่างไรนะคะ สิ่งที่คุณตั้งไว้แล้ว มันคือสิ่งที่คู่ควรที่เหมาะสมกับเรื่องของคุณภาพ ที่คุณรู้แล้วว่ามันคือสิ่งที่วิเศษที่สุดที่คุณจะส่งมอบให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ จงกล้าที่จะนำเสนอราคาที่คู่ควร แล้วก็บอกกับลูกค้าไปเลยค่ะว่า มันดีเยี่ยมที่สุดแล้วที่คุณตัดสินใจซื้อในวันนี้ ด้วยรักจากใจโค้ชศศิค่ะ